Selamat datang ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเทศสมาชิกอันดับที่ 6 นั่นก็คือเนการาบรูไนดารุสซาลามค่ะ ประเทศบรูไนได้เข้าร่วมสมาชิกประชาคมอาเซียน ด้วยเหตุปัจจัย 2 ประการด้วยกัน จะเป็นอะไรบ้างนั้นไปดูกันค่ะ
ประเทศบรูไนดารุสซาลาม ได้เข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 6 เมื่อวันที่ 7 มกราคม 2527 การเข้าเป็นสมาชิกอาเซียนของประเทศบรูไนนั้น มีปัจจัยที่สนับสนุน ซึ่งอาจแยกได้เป็น 2 ประการคือ 1. ด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจ แม้บรูไนจะเป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ แต่เมื่อพิจารณาในแง่การพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจแล้ว อาจกล่าวได้ว่า การที่บรูไนเข้าร่วมในสมาคมอาเซียน จะยังประโยชน์ให้แก่บรูไนเป็นอย่างมาก เพราะประเทศสมาชิกอื่น ๆ มีความพร้อมในเรื่องเศรษฐกิจสูงกว่าบรูไน สำหรับในด้านการเมืองและความมั่นคงนั้น บรูไนมีความมั่นใจในระดับหนึ่งว่า หลักการเกี่ยวกับการไม่แทรกแซงกิจการภายในของอาเซียน จะเป็นเครื่องค้ำประกันเสถียรภาพของบรูไนจากการแทรกแซงของประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย และอินโดนีเซียได้ 2. ด้านสถานภาพในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ ถือเป็นการยกฐานะของประเทศในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ด้วยเหตุที่บรูไนเป็นรัฐขนาดเล็ก และเพิ่งได้รับเอกราชใหม่ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างสถานภาพ และความเชื่อถือขึ้นในเวทีการเมืองระหว่างประเทศ และการเข้าร่วมกับอาเซียนนั้น ก็น่าจะเป็นหนทางหนึ่งที่จะเพิ่มบทบาทและชื่อเสียงของบรูไนให้เป็นที่รู้จักกันในวงการเมืองระหว่างประเทศได้อย่างกว้างขวาง
จากชื่อประเทศที่ว่า เนการาบรูไนดารุสซาลาม ซึ่งมีความหมายว่า ดินแดนแห่งความสุขนั้น ถึงแม้ว่าประเทศบรูไนจะมีขนาดเล็ก แต่ก็เคยมีชื่อเสียงและเรืองอำนาจในอดีต โดยเป็นผู้ครอบครองเกาะบอร์เนียว ก่อนที่จะเสื่อมอำนาจลงในเวลาต่อมา ภูมิประเทศจะเป็นอย่างไร ไปดูกันค่ะ
บรูไนหรือเนการาบรูไนดารุสซาลาม เป็นประเทศที่ตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชายฝั่งทางด้านเหนือจรดทะเลจีนใต้ พรมแดนทางบกที่เหลือถูกล้อมรอบด้วยรัฐซาราวักของมาเลเซียตะวันออก มีพื้นที่ 5,770 ตารางกิโลเมตร โดยมีพื้นที่70%เป็นป่าไม้เขตร้อน อุดมด้วยน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ บรูไนมีเมืองหลวงคือ บันดาเสรีเบกาวัน อยู่ในเขตบรูไนโมรา มีประชากร 408,786 คน ประกอบด้วยชาวมาเลเป็นส่วนใหญ่คือ 68.8% ชาวจีน 18.3% ชนเผ่าต่างๆ อีก 5% ชาวอินเดียและอื่นๆ อีก 7.9% ภูมิอากาศโดยทั่วไปค่อนข้างร้อนชื้น มีปริมาณฝนตกค่อนข้างมาก ฝนตกหนักช่วงเดือนกันยายนถึงมกราคม และพฤษภาคมถึงกรกฎาคม ส่วนช่วงเดือนมีนาถึงเดือนเมษายนนั้น อุณหภูมิมีอากาศเย็นสบาย จะอยู่เฉลี่ย 24-32 องศาเซลเซียส